ปั้นสามปอ เพลงน้องมิง เพลงพี่ชายน้องเบลน้องบอล พร้อมด้วยน้องรถเบนซ์น้องโคเกิล น้องโน้ตบุ๊ก ดาวตลกน้องมาร์คเฮ้ย ไอ้ปลาล่วงไปแล้ว
ไม่รู้ดูไม่รู้
น้องคนโปรดเนี่ยนะ
ไอ้หนูนั่งอะไรเฉยๆลูก
อ๋อ
เออลำไม่ถูกเลยยุ่ยเยอะไปหมด
คืนนี้เพลงน้องบิ๊กรับบทเป็นพ่อเด็กๆครับ ไอ้น้องทองมนเสียงต้องร้องด้วยเหมือนกัน
ปวดหัวจังเลยกู
นี่นามขุนโจรกฤษณะ
กูรู้เลยไอ้เต๋าปวดหัวเพราะอะไร
ไม่เคยปล้นพระ ปล้นเจ้า ทั้งวัดวาง ก็ไม่เผา ไม่ยอมเป็นข่าวรอดพล ไม่เคยไปตัดเสียงพระ ผมไม่ มานะ ทำบาป เจอพระเจ้า ก็เข้ากราบ ไม่คิดอยาก คิดโลน ไม่เคยไปฆ่า นักเรียน ไม่คิดเพี้ยน ฆ่าครู ไม่ผิดพวก ผิดหมู่ ไม่ตามครู ตามคน ทั้งไทยพุทธ มุสลิม ก็หัน มายิ้ม เถิด อย่าคิดออกนอกระเมิดอย่าเอาระเบิด ไปโยน ผมปล้นคนรวยช่วยคนจน
นั่งเฉยๆ
ที่ขาดสน ชาวบ้าน ผมไปปล้นคนรวยร้อยล้าน เอามาให้ ลูกหลานเลนโลน ตัวผมเป็นโจร เพราะจำใจ ต้องมาตก บันไดเพราะโจร
วันนี้รถเป็นโจร จำเป็นต้องปล้น ต้องฆ่า แต่หนูไม่ปล้นแฟนคลับละที่มา เดี๋ยวท่านจะว่าหนูได้ แต่หนูต้องปล้น ปล้นปล้น เพราะหนูเป็นโจรปล้นใจ
เออ อ่ะฝั่งนู้นกันฝั่งนู้นกัน
คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา ถ้าหากลิเก เล่นช้า แม่อย่าเพึ่งว่าอย่าเพึ่งบน ลิเก เล่นดีอย่าอยู่ก็เฉยๆเลือกผมไปเป็นลูกเขยแม่ทุกคน
รับรางวัลก่อนรถเบนซ์ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มี รางวัลน้ำใจให้กับ พี่น้องบิ๊กแล้วก็น้องรถเบนซ์นะครับ
หนูน้อยคนเก่งหล่อที่สุด หนูชื่อโน้ตบุ๊ก แม่จ๋า
ขอบคุณครับ
ขอกราบคุณนาย คุณนา ทุกท่านที่ได้มาสวนเส ขอฝากไว้ด้วยช่วยเอ็นดู ให้หนูได้อยู่ คู่ลิเก
รถเบนซ์รับรางวัลกันเลย
อ่ะร้องไล่ๆกันไป ขอบคุณครับ
10 นิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม
ขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับ ขอบคุณนะครับ
กราบทุกกลุ่ม FC คุณนายคุณนา ที่มาที่นี่ มาฟังหนูนี้อย่าเพิ่งแหนม
ขอบคุณครับ
ข้าวของมันเพลงเสียทุกประเภทแต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพ้
สุดยอดมาก
หนูนะหรือ ชื่อคุณเปิ่ม ดูแล้วก็อย่าลืม กันนะ ฝากชื่อ อ่านใจ ไว้ด้วยนะจ๊ะ ด้วยอุปการะตัวหนู วันนี้ทำไมแปลกใจจัง คิดถึงแต่สตังค์มันดู
เอิ้นนะ
เออคิดถึงสตังค์คอนโด
เดี๋ยวฟังคนปราบบ้าง
ฟั งโชกุนร้องหน่อย
เอาร้องกันชมคุณ ดัดไปงามๆลูก
อ่ะไม่ร้องเดี๋ยวให้ตัวนี้ร้องแทนเลยไอ้หนูร้องโชว์แทนเพื่อนนะ ร้องนึกก่อนให้ดีอ้าว
คิดถึงคุณบาทลายชาย
เออ
หนูกับว่า อาวะ เอาไว้น้องพี่ ไอ้พระ
เออ
เอาแม่แม่บอกคนพุทธ
เออ
แม่น้องหนูรวยเลยหลานเอาว่าที่หลานที่ก้อย
เอ ลิเกมันต้องร้องงี้ บิ๊กร้องก่อนลิเกเป็นไงบ้าง
หมาไม่แดก
โอ้โห และเราอ่ะ
ลงมาจากหมาไป
เราร้องไปแดกหมาไป ร้องเพลงได้ไม่อยากฟังเพลงอ่ะ เอาร้องเพลงหน่อย
เออ เด็กรังนาทอง
เอาขึ้นใหม่ลูกขึ้นใหม่
เพลงอะไรหลวงพ่อรวย
โอ้ เอาบอกมา อร่อยเอาหนวดเด็กคนสวย อร่อยลงฉันเอง
เออ
เอาไม่เคยขัดเลย เราไม่เคยขัดเลย
เอาไปซื้อซีดีฟังเอาดีกว่านะ
ไม่อยู่ ตรงไป
รางวัลชายริมนู่นเลยครับรางวัล
ไม่รู้จะตะครุบตอนไหนแล้ว
ขอเวลาสักนิดครับประชาสัมพันธ์เรื่องรถหน่อยนะครับ
รับรางวัล
ครับ
รถทะเบียนกไก่พพาน
ไป
ขอเวลาให้เด็กๆเล่น
6665 นะครับสุพรรณบุรี
รับรางวัลก่อน
กไก่บใบไม้336